ถ้าผมไม่ได้ทำนะผมนอนไม่หลับอ่ะมันถ้าทำเบาๆมันไม่สะใจอ่ะไม่ได้เคาะกระทะไม่ได้อะไรโหบางทีลูกสาวทำเหมือนขาดเว้ยบางทีมันไม่มันน่ะใครจะว่าไงใครจะว่าผมบ้าผมว่าอะไรผมผมไม่สนใจดีให้เขาว่าไปเถอะ ตั้งแต่อายุสิบเจ็ดออกจากเพชรบุรีไปอยู่นู่นมหาชัยบางยาเกงอยู่โรงน้ำปลาทำน้ำปลาออกเรือซื้อปลาแชร์ล่างอยู่เกียร์ตามเกาะตามอะไรพวกนี้ทำฝึกกับข้าวอยู่ในเรือนั่นจุดเริ่มต้นไปถึงที่ท่าเรือสงขลาไปเจอเพื่อนเขาเพื่อนก็ชวนชวนให้ไปทำกับข้าวด้วยกัน อยู่ที่แหลมสมิลาเลย สมิลาเชิญตัวขึ้นไปทำอาหารให้เขาตอนนั้นจุดเริ่มต้นตอนเชฟแล้วตลอดเลยแล้วตอนหลังมาถูกส่งไปอยู่เรือเปอรี่อยู่ได้สามปีเรืออับปางก็ต้องกลับบ้านสิครั้งสุดท้ายที่จะต้องอายุได้ยี่สิบห้าแล้วพอกลับมาก็ตั้งร้านกอกแกกกอกแกกฝั่งโน้นหน้าศาลเจ้านั่นแหละครั้งแรก หมูกรอบเนี่ยเอามาจากที่นู่นเลยเก้าห้องสงขลาเอามาขายที่นี่ขายแรกๆลูกค้าก็กินหมูกรอบแล้วก็ก็บอกว่าทำให้ตลอดนะเพราะหมูกรอบมันหากินยากแบบนี้เขาชอบทำเองเตรียมเองทำวันต่อวันตอนนั้นมันจะนุ่มมันจะหอมอย่างแต่ละอย่างมันไม่เหมือนกันอย่างสาหร่ายทรงเครื่องอย่างเงี้ยโอ้โหสุดยอดไปเลยกินเข้าไปเถอะของแพงทั้งนั้นวัตถุดิบ คุณจะกินแบบไหนยังไงเดี๋ยวผมทำให้ก็มีหลายอย่างผัดกะเพราหมูกรอบผัดบรอกโคลีหมูกรอบหมูกรอบจิ้มเปรี้ยวได้อีกอย่างเขาจะมีน้ำจิ้มออกไปเขาเรียกหมูกรอบจิ้มเปรี้ยวหมูอบน้ำผึ้งคิดเองเมนูเองพอบักเสร็จแล้วเอามาลงมาทำเลยมาผัดเลยมันคือหมูกรอบกับสตอกะปิอย่าไปกินซ้ำๆซากๆหาอะไรกินแปลกๆทำแล้วให้เขากินได้นะทำแล้วกินไม่เดี๋ยวเขาด่า <laughs> ตอนนี้ผมเริ่มขายตั้งแต่หกโมงเย็นเดี๋ยวจะปิดร้านแล้วสามทุ่มแม่นั่งซื้อกลับบ้านได้งั้นตีสองถนนพาณิชย์เจริญหน้าศาลเจ้าวัดลาด มันถ้าทำเบาๆมันไม่สะใจอ่ะบอกไม่รู้มันไม่สะใจบอกตรงๆเลยจริงๆนะไม่ได้เคาะกระทะไม่ได้อะไรหูมันแปลกไม่ได้เคยมันมันไม่ก้อง บางทีลูกสาวทำเหมือนขาดเว้ยบางทีมันไม่มันน่ะ มันคล่องก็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 ป้อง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 แบบนี้เอา ใครจะว่าไงใครจะว่าผมบ้าผมว่าอะไรผมผมไม่สนใจดีให้เขาว่าไปเถอะ ถ้าผมไม่ได้ทำนะผมนอนไม่หลับอ่ะมีความสุข ความสบายใจโอ้ชอบใจมากบอกตรงๆเลย ใจมันรัก